ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวเรื่อยๆ ดูซิว่าวันนี้จะมีอะไร สวัสดีก็สวัสดีทุกคน วันนี้ออกมาจากบ้านแต่เช้าหน่อย จริงๆวันนี้วันหยุดนะ ไม่ได้ทำงานหรอก แต่ว่าพอดีนัดเพื่อนไว้ว่าจะไปเที่ยวไปเที่ยวหาเป็นคนแขก อืมพอดีเขาเปิดร้านไงแล้วให้เราไปออกอาหารให้เขาอะไรให้เขา ก็ว่าจะไปดูให้ไปดูไปช่วยเขาหน่อย นี่รอป่านนี้ยังไม่มาเลย เดี๋ยวว่าจะลองเดินเล่นๆรอบ area ที่เราที่เราอยู่เนาะว่าเป็นยังไงแถว Tooting Bec ว่าเป็นยังไงเนาะในระหว่างที่นั่งรอ นั่งรอมัน เออ ก็เลยจะไปเที่ยวสักพักเดินเล่นไปเรื่อยๆชอบถ่ายหมู่บ้านตามหมู่บ้านคนไง เดี๋ยวเรามาดูหมู่บ้านแถว Tooting Bec กันเนาะว่า area ก็เป็นยังไง แต่บอกได้เลยว่าคนส่วนใหญ่ที่นี่นะเขาจะนิยมกินชากาแฟตอนเช้าๆเออมากินอาหารเช้าข้างนอกกัน ถ้าใครมาเปิดอาหารเช้าอ่ะจะดี เพราะอาหารเช้าที่นี่กว่าจะสิ้นสุดก็นู่นประมาณเที่ยงอะเออบางคนบางวันบางคนยังเอ้ยบางครั้งยังเห็นคนแบบเที่ยงเที่ยงอ่ะออกมากินชากาแฟกินอาหารเช้ากิน breakfast กัน ตอนนี้ก็ได้เวลาต้องนานแล้วยังไม่ออกมาเลย เดี๋ยวเราเดินไปเล่นเล่นเล่นไปเรื่อยๆดีกว่า ไปเที่ยวไปดูแอร์ลง area เนาะว่าแถวนี้มันเป็นยังไง แต่บอกได้เลยว่าบรรยากาศที่นี่ดีมาก ช่วงเช้าๆถนนถนนนี่แบบโคตรสะอาดเลยอะ่ะเดี๋ยวเรามาดูถนนดูอะไรเขาเนาะพอเช้าๆมันแบบสะอาด แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์ไม่ดีหรอกเพราะวันอาทิตย์นี่เป็นวันที่แบบเขามาเก็บขยะ เก็บอะไรกันนะพอตกกลางคืนนะพวกหมาปงหมาป่าพวกอ่าแล้วมันก็จะออกมาคุ้ยขยะโอ้โหเกลื่อนไปหมดเลยวันอาทิตย์อะแต่ถ้าวันธรรมดาเนี่ยมันจะสะอาดมากบริเวณแถวเนี้ยนะแต่ไม่รู้ว่า area ไหนต่างกันหรือเปล่า แต่คิดว่าแต่ละ area มันน่าจะมาเก็บขยะ เป็นวันอาทิตย์อะเหมือนกันหมดทุกทุกอาทิตย์อะเนาะนี่ก็รอ รอ รอเพื่อนมารับ มันบอกว่าจะมาสิบโมงนี่มันเอ้ยสิบเอ็ดโมงนี่บอกเลื่อนเวลาไปเที่ยงผ่านนู่นน่ะนั่งรอเป็นชั่วโมงกว่าไม่มาเลยป่านนี้ ยังไม่มาก็เดี๋ยวเราก็พาเดินเล่นไปเรื่อยๆ เออ พาเดินรอบดูรอบๆบริเวณว่า area Tooting Bec เป็นยังไงเนาะ อย่างที่บอกอะว่าเผื่อใครอยากจะมาพักอาศัย หรือไม่ก็จะมาทำธุรกิจ หรือไม่ก็จะมาเที่ยว หรือว่าจะมาทำงาน move on จากที่ทำงานเก่าอะไรเงี้ย อย่างน้อยก็ดูวิดีโอนี้ก็ได้รู้ว่า area นี้เป็นยังไงยังไงเนาะไปเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆกันดีกว่า ไม่ต้องไปทำอาหารที่บ้านใช่ป่ะมานั่งกินเพราะแถวนี้มันคนเขาส่วนใหญ่เขาจะเปิดแบบขนมปังเยอะเบเกอรี่เยอะมากเออเบเกอรี่เยอะมากอาหารเช้าเยอะมาก แต่แถวนี้มันจะมีร้านหมอนวดอยู่ร้านนะเขียนว่า Thai massage มีอยู่ร้านเดียวเท่าที่เห็นนะนะร้านไทยก็มีร้านโรซ่าอยู่ร้านเดียวนอกนั้นก็เป็นอาหารแขกอาหารต่างชาติหมดเลยไปว่าแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเล่นด้วย เช้าของคนที่นี่ก็นู่นน่ะสิบโมง อย่างน้อยสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะยังนั่งกินอาหารเช้าอยู่เลย เนาะ <laughs> มันก็ดีไปอย่าง นี่ก็เป็น area area ที่อยู่แถว Nutting Back อยู่ใกล้ๆที่พักเราเลยพามาชมบรรยากาศรอบๆเมืองเขา ดูบ้านเมืองเขานี่แบบสะอาดมากนะ เออมันไม่มีไม่มีใบไม้ไม่มีอะไรไม่มีขยะอะไรวุ่นวายแต่ว่าจะมีขยะช่วงวันอาทิตย์เพราะทุกวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะมาทิ้งของกันไงทิ้งของไว้หน้าบ้านร้อยรถรถขยะมาเก็บ พอมาเก็บเสร็จปั๊บก็บางครั้งหมาป่ามันจะมาตอนเช้าไงมันก็จะกินขยะคุยขยะนี่โหแบบเลอะเทอะไปหมดแต่ตอนเช้ามาเนี่ยค่อยดูสะอาดหน่อย วันธรรมดาสะอาด คนส่วนใหญ่ก็จะใช้จักรยานไฟฟ้ากันเยอะมากนะ เพราะมันถูกไงเช่าวันไม่กี่บาทเอง ถนนเส้นนี้ยังไม่เคยเดินมานะแต่จะลองเดินขึ้นไปดูที่ว่าข้างบนบ้านเมืองเขาสวยไหม แต่คิดว่าน่าจะสวยเพราะมันอยู่บนเนินเขาไง เออ มันห่างจาก Tooting Bec Station นี่ก็ประมาณสัก สองนาทีสามนาทีเดินนะเนาะ ก็ไม่ไกล แถวเนี้ยตึกใหม่ก็เยอะตึกเก่าก็เยอะ แต่ชอบเราชอบถ่ายตึกที่มันเก่าๆ แล้วเขาก็บางบางบริษัทใหญ่ๆนะเขาก็มาเช่าอย่างธนาคารหรือว่าพวกเนี้ยเขาก็มาเช่า อยู่หน้าถนนไงมันเป็นตึกเก่าๆเราชอบแบบเนี้ยบรรยากาศแบบนี้ไง นี่คือแบบรอบๆบรรยากาศ บริเวณอ่า Tooting Bec Station เนาะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ เท่าที่อยู่ที่นี่มาเกือบ สี่เดือน สังเกตดูบริเวณรอบๆเนี่ยนะ <coughs> ส่วนมากเขาจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเช้าซะมากกว่า เป็นเบเกอรี่ เป็นชากาแฟอะไรเยอะมากเลย คนที่นี่เขานิยมมากินอาหารเช้าข้างนอกกันเยอะมาก ร้านอาหารไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ร้านอาหารเขาจะเปิดช่วงประมาณช่วงเย็นๆบ่ายๆประมาณสักบ่ายสามอย่างเงี้ย แต่ที่นี่นะ ขนาดเวลาเที่ยงนะ ก็ยังกินอาหารเช้าอยู่เลย ร้านกาแฟ ร้านชา ร้านขนมปัง เยอะ เยอะจริงๆไม่ว่าจะเป็นคนฝรั่ง เป็นคนแขก กินอาหารเช้าเยอะมาก ขนาดเที่ยงก็ยังนั่งกินกันเลยร้านตัดผมก็เยอะนะ ร้านตัดผมในส่วนมากจะเป็นคนแขกตัดเยอะมากเขาบอก <coughs> โอ้ เท่าที่เดินมาก็เหนื่อยแล้ว เดินเยอะเลย ไอเรนนี่อยู่มาประมาณสี่เดือนแล้วนะ ก็อย่างที่บอก ส่วนใหญ่คนที่นี่เขาจะประกอบทำธุรกิจก็ส่วนมากจะเป็นชากาแฟ แล้วก็อาหารเช้า อาหารบ่ายช่วงเย็น ร้านไม่ค่อยเยอะ ออฟฟิศไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะเป็นบ้านคน บ้านคนเยอะซะมากกว่า โอเคเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะจบเท่านี้แหละ เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวจะเหนื่อยแล้ว ทั้งเดินทั้งนั่ง รอมันมา โอเคเนาะ ยังไงแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ โอเค บ๊ายบาย